นี่หนูสวยไหมคะ 6 เดือนแล้วค่ะ
แรดดาลิโดลิโดลิโดลิดิแรดดาลิโดโดโดดาลิเด
เอา หัวเราะคนร้องไห้
ย่า ย่า ฮัลโหลสวัสดี
Peekaboo. Peekaboo.
โอมัส อันนี้ก็คือ
Show her picture on that.
มอมัส
น้องลิน get out there.
มอมัส
No, she doesn't want to.
เรื่องกลัวมันหล่นนะครับ
Peekaboo.
เป็นรักรถไฟมีไหมของ
Peekaboo.
เนี่ย
Peekaboo.
อยู่แต่คุณย่าทำผัก
คุณย่าทำหักคุณย่าทำแค่ล้อหักหนูทำไม่นั่น
Peekaboo.
พีกาบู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 
9 months 9 เดือนแล้วค่ะ ยืนได้แล้ว นี่ตัวใหญ่ขนาดไหน โอ้โห ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย
เอานมไหมเอานมไหมเอานมไหมกินนมไหม ให้ไหม
ขอเก็บ
ให้ไหม
ไอ้ไหมลองดูลองดูไอ้ไอ้ไอ้เออเดี๋ยวมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมาจับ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 
ไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอเอาไหมเอาไหม
อ่า
กินอะไรคะ อุ้ย Clap, clap, clap. เอาเอาเอา
มามีถ่ายรูปขังไว้ เอาเป็นวิดีโอ
Yeah, it's video. อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
เป็นยังไงลูก โอ้ยขาถึงมาดีกว่า ขาถึงยันงายหลังได้ที่นี่แม่คุณแม่ แม่ขาเรา
ได้เลยได้เลยได้เลย Mama, Mimi, Mama, look at this.
โอ้โห Did you do that all by yourself?
Yes.
How did you do it?
I color.
Color.
หมูเด้ง <laughs> หมูเด้งชื่ออะไรเหรอ
Can you say bye bye bye?
Bye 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 ทุจ้าทุจ้าทุจ้า
เอาเอาเอา
ทุจ้าทุจ้าทุจ้า
เอาสวัสดีค่ะ
ทุจ้า
สวัสดีค่ะ โอเค
ทุจ้า
สวัสดีค่ะ You can you teach her how to say words?
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุจ้าทุจ้าทุจ้า
What are other words? Mama, Papa.
Papa.
Say something.
Papa. Mama. ดาวิด
Say Papa.
Daddy.
Papa.
ปะปะปะ
She didn't say anything. Whoa.
ลิน no.
ยังไง
Lin, show that to auntie. Show the shoe shirt.
โชว์หน่อยลูก
What do you say to auntie? Say louder.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับใครอะลูกหืมขอบคุณครับใครครับ
โอ้ครับ
Louder, please.
ขอบคุณครับผมครับเย่เย่เย่
เก่งมากครับ
B B A B C.
Stop the video. Oh, okay. Did you catch it? Oh.
Rainbow.
When she started to step, she's gonna walk very soon.
She gonna walk. When?
Look, look. Just
Walk.
ดังนะไอ้เกาะอยู่ ตอนเนี้ยมันเดินได้
นารินขา
วินเปลี่ยนเสื้อก่อนเลย
ไม่เปลี่ยน
ยังไม่ได้ถ่ายตอนดีคานเลยอ่ะลินจะยืนแล้วเหรอลูก
เข้าใจโอ้ย พิทบูล เจ็บมือ
Darling.
อ้าว
นี่ยายพา นี่ยายพาอ่านเลย โอ้ยยายจะสบายเลย
สองน้ำละนองเต็มกระดี่เรา ชายหญิงสนุกกันเจ้งวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วแห่ลำบง ลำบงวันลอยกระทง ลำบงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
สวัสดีค่ะ หนูเพิ่งตื่นเหรอคะ ลงมาเองไหมคะ ลงไงดีนะ ลงไงดีคะ ลงไงดีคะ ลงมาเร็ว กล้าลงไหมดูสิ ลงเองได้ไหมดูสิ มาสิ ลงไงดีนะ อึด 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 ลงไงดีนะ ลงมาเร็ว น้องลิน หนูกล้าลงเปล่า ลงมาค่ะ ลงมาค่ะ โอ้โห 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 ลงได้แล้ว เย้ เก่งสุดๆ เก่งสุดๆ ยิ้มหวาน ตาหวานกัน ตาหวานกัน นิน น้องนิน ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ No.
ผิด
ดาริน ดาริน No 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 ส่ายหัวแต่เอานะ No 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 ค่ะ
เด้ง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 
ดูขามันสิ
เด้ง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 
ขาไม่ต่างกันเลยนะ Can you walk? Walking, walking. เดินมาสิลูก เดินมาค่ะ อึ๊บ อึ๊บ เดินมาสิคะ ดาริน อึ๊บ โอ้โห เริ่มก้าวแล้ว เอ้า
เอาขาอีกใช่ไหม โอ้ย ลง ลง เขายังขี่เล่นย่อยๆ แย่ๆ เจ้าของอีหยังปิดปิดปิดอยู่
น้องปิ่นน้องก้าวเข้ามาด้วยเห็นรูปปะล่ะ
บอกไม่ได้เห็นน้องปิ่นน้องก้าว
ยิ้มหน่อยค่ะ ฮะ เอ้า
ลิงดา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 
กินมะม่วงเฉยเลย มัน
พี่บอยช่วยมาสองตัวไง ตัวเดียว ไม่ตัวเดียว ไม่ก็ตัวเดียวลูก
ก็ได้
Ready, we sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear darling. Happy birthday to you. You turn on the light, please turn on the light, and then you can come blow.
เดี๋ยวพี่บอกมัน
ครบ1 ขวบแล้วค่ะเว้ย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  เฮ้ยโทรไปหาโกบุ๋มได้ไหม โทรไปหาโกด้วยสิ เดี๋ยวให้พี่วินเป่าให้โก มาแล้ว
ควันสีดำ Dear darling, happy birthday.
แล้วก็ Happy birthday โกด้วยนะคะเดี๋ยวเราลองให้โกด้วยนะคะ
ทำไมอ่ะ
She was born at the same day as Darling.
แล้วดารินจะแล้วมัมแล้วโกโก้จะได้กิน Mama eat โกโก้ Mama eat อันนี้กัน
Eat no, not yet. จับไหม
จะแป๊บหนึง
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวไม่ต้องกวนโกหรอก นี่น้องเลน มาถ่ายรูปมาสิภาษามัน
โอ้
ฮัลโหล กอปุ่มอยู่นั้นเปล่า
ไม่
ยังไม่กลับมาเลย
ยังไม่กลับมาเลยคือใครอ่ะ
ทั้งหมด
อืม
ทั้งหมดเลย
อืมทั้งหมดเลย
มามีครับ
เดี๋ยวน้องจะเดินได้แล้ว Walk ค่ะ walk ค่ะ walking walking walking
เรียนปิดห้องน้ำปิดอะไรเรียบร้อยก่อน
โอเค
เรากินข้าวเสร็จแล้วเหรอ ข้าวหมดยัง เราไม่กินแล้วเหรออิ่มแล้วเหรอ
ยังไม่อิ่ม
อืม
อันคะ มันไม่กล้าออกไม่กล้าคาน
Little water. Not a lot of water. I gotta go get more.
น้ำเค็ม ยิ้มเลยค่ะสบายสบายสบายยิ้มหวานก่อน
ลงมา นี่บล็อกวางอยู่ที่ตัวสุดท้ายที่เหลือปลายทางตรงนี้ A1 A1 ตรงนี้บวกตรงนี้ โอเค
น้องกินอะไรคะ อ๋อ น้องเห็นมันมีถ่ายรูป น้องยิ้มเลย น้องกินปลาทู กินผักด้วยกับข้าวค่ะ ไหนหม่ำโชว์สิคะ หม่ำอ่ำหม่ำ เออ พอแล้วยิ้มล่ะ หม่ำบ้างหม่ำบ้าง โอเค Yummy yummy good girl เหมือนเล่นขายของเลย ไม่ไม่ได้เล่น น้องกินอยู่ อ้าว อ้าวเก็บเก็บเก็บ เก็บจากกระเป๋าค่ะ ไหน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 อันไหนของชอบหนู โอ้ยโอ้ยน้องน้องไม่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 ค่ะดานิน
ลินถ้าไม่เล่นในไอแล้วเหรอ Walking and walking walking and walking walk walk walk
มี
walk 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 walk.
ใส่แพมเพิร์สต่อเนื่องมา 8 ชั่วโมงแล้ว เจ้าหนูยังสบายตัวอยู่เลย ไหนดูซิต้องเปลี่ยนหรือยังนะ โอ้ มีแถบสีฟ้า บอกความชื้นด้วยนะ สบายตัวไหมคะ
ป้าทำให้แล้วนะเรื่องคนจริงนะ
อ่าไม่เอาก็ไม่เอาไม่เป็นไรลูกไม่อาบก็ไม่อาบ
อืมว่าอาบนอนเลยนอนน้ำย่ายเลยนอนน้ำย่ายแล้วนะเออว่าอาบน้ำ
Why can't you crawl?
นั่นก็มามีต้องอาบน้ำดิเบ้ยเอ้ยโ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 อ้ย
คลานเลยลูก
หนูน้อยเบิกบานเริ่มคลานแจ่มใสเริ่มคลานว่องไวหนูน้อยเบิกบานเริ่มคลานว่องไว พุ่งตัวออกไปว่องไวรวดเร็ว
แม่ดึงขาให้
โอ้โหโอ้โห
ที่แจ็คไม่จะมาหนูหน่อยแจ็คแจ็คหนูน้อยเบิกบานเริ่มคลาน
ก็เลยเอาหนังสือเล่มนี้มา
แมนว่าเรื่องหนูหน่อยคาดเองมันสิจำได้ว่าเฮ็ดเดี๋ยวได้หนี
มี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 ดี
โอ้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 สั่งตูสั่งตู
เออเออแล้วให้ยายอ่านเออหนูน้อยเบิกบานหนูน้อยหนูน้อยน่ารักคึกคักสดใส โบกมือบายบาย ยิ้มหวานให้กัน
โอ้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  Darling. Darling, darling, darling. Push, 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 push.
It's raining. Rain, rain, go away. Come again another day. Little darling wants to play. Rain, rain, go away. Give Mama kiss. Mama kiss. Give Mommy kiss. No kiss. มา ดาริน
นี่ซื้อเห็ดเข็มทองด้วย
เฮ้ยไม่เอา ไม่ชอบสีดำ
มากินลิ้นจี่เนี่ยลิ้นจี่จักรพรรดิกินวันนี้เลย เสียเหลี่ยมนิดนึง
ทำไมอ่ะ
ดาริน
ป๊าป๊าร้องเพลงช้าดารินตบมือ ลิลิน เดี๋ยวดู เดี๋ยว จ้า เอ้ย คิดฮอดแต่พนังก็ได้อัน สีเขียวๆ นั่นแหละ มันอ้วนนะ
ที่โอซอรัส แป๊บนึง เดี๋ยว
ดารินคะ